สวัสดีครับ อยู่กับผมอากิโตะดากอนวันนะฮะฮะฮะสวัสดีครับ อยู่ผมอีกแล้ว วันนี้ผมได้มือถือใหม่มาแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว add-on กันนั่นเองนะครับ มีชื่อว่า add-on Naruto โตโต add-on Naruto นั่นเองนะครับ พี่น้อง เรามาดูกันเลยนะครับ พี่น้อง ใครเป็นน้องมึงอีสัตว์ เดี๋ยวต้องทับนะครับ ต้องทับฟังก์ชัน ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน เสร็จแล้วก็มันจะมีอยู่สามสูตรนะฮะ แต่สูตรที่สามไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูเนตรวงแหวนก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอ้ก็เนตรเนตรวงแหวนก็จะมีเยอะมากเลยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวเปิดมุมกล้องก่อน นี่เรามาดูเนตรนี้เลยฮะ นี่เขาเรียกว่าเนตรอะไรวะ ลืมชื่อ เนตรสัง เนตรเอ่อ เนตรวงแหวนปกตินะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ตาก็จะเป็นเนตรวงแหวนปกติเลยครับ เดี๋ยวต้องแป๊บนึงนะฮะ เอานมมาก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ G A M E M O D E ลืมเตรียม ลืมเตรียม เสียงตัวเหี้ยอะไรแถวนี้ไหมต้องเตรียมนมมาก่อน เออ ต้องขอไปเสียงนะ ต้องมีเสียงรบกวน โอ้โห นี่นะ ก็จะเป็นตาแบบนี้เลยนะครับ อ่า เป็นไง เนตรอิทาจิ เออ ไม่ใช่ เป็นเนตรของซาสึเกะ นี่ก็จะเป็นเนตรที่ใครก็รู้จักนะฮะ เนตรสีขาวจะเพิ่ม buff เออ buff speed มองเห็นตอนกลางคืน เพิ่มการกระโดดป้องกัน แล้วก็เพิ่มเลือดนะฮะ แล้ววิ่งเร็วฮะ ก็จะ มันก็จะเพิ่มเนี่ย มันจะขึ้นตามข้างๆเลยฮะ ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเรา เอา เอาเหี้ย นมกินได้ครั้งเดียว ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ เนี่ยฮะ มันก็จะมีเส้นเลือดแบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นเนตรของ เอ่อ ชายผู้มีนามว่าโบรูโตะนั่นเองนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นเนตรแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มบัฟเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเนตรที่ทุกคนคิดว่าแม่งเก่งมากเลย เนตรนี้ เดี๋ยวขอทิ้งแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยเป็นเนตรที่ใครเขาก็ว่าเก่งเก่งอะนะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่สามารถบินได้ครับ โกงมากเฮีย คือแม่งโกงจัดๆเลยอ่ะ อืมเป็นไงฮะ มันก็คือ เนตรจุตินั่นเองนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนะเดี๋ยวมา เอาละมาต่อกันเลยนะครับ นี่เป็นเนตรจุตินะ <laughs> ตามที่ผมบอกนะครับมันคือเนตรจุตินั่นเองนะครับ มันไม่ใช่พลังอะไรหรอก เรียกแถม skill บินมาด้วยนะมันก็จะบินได้ตามปกติเลย โอเค เอามาถอด ถอด ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ เนตรจุติเป็นเนตรที่โกงมาก เราต่อไปแล้วก็ เรามาสองสำรองไว้สัก สี่อันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เลือดมันเยอะเกินไปนะครับพี่น้องต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เออ เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องทับทามก่อนมืดนะเออมา เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยต่อไปกันเลยนะครับ เออไปไปก็คือเนตเนต เนตที่ซาสึเกะใช้นะครับ นี่ก็จะเป็นเนตที่ต้องแลกมาด้วยเลือดนะ เพื่อเหมือนว่าซาสึเกะมันจะตาเหมือนตามเลือดออกข้างหนึ่งครับ นี่เป็นเนตที่เท่มากเลยนะ สุดยอดสุดยอด ดูเนตต่อไปกันเลยครับนี่เนตของอิทาจินะอุ้ยโอ้ เหี้ยตกใจสัตว์ โอ้หายไปเลยอันนี้ก็เนตรของอิทาจินะครับ ต่อไปเนตรของเอ่อมาดาระ นี่เนตรของมาดาระนะครับพี่น้อง มันคือเนตรของมาดาระหรอวะ น่าใช่มั้ง ต่อไปเป็นเนตรของเอ่อ นี่เป็นเนตรของอิทาจิเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนตรของเอ่อ ใครวะ โอบิโตะมั้ง ปึ๊บ <coughs> เอาละต่อไปก็มาดูเนตรต่อไปกันเลยครับพี่น้อง เอานะนะ เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นเนตรของเอ่อ เอ่อเพนหกวิถีนะครับเนตรสังสาระบินได้นะบินได้บินได้ เดี๋ยวนะจะบินสูงกว่าไหนนะ โอ้โหเลือดเพิ่มโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย ดูตามันนะมันจะเป็นแบบลายๆหน่อย ก็รู้สึกแบบเท่ๆหน่อยนะไอ้เนตรเนี่ย ไอ้คิดมาทำไมวะ ต่อไปก็จะเป็นเนตรของซาสึเกะครับ เนตรที่ใช้รวมกับเนตรวงแหวนนะเนตรสังสระ สติ๊กมันคืออะไรวะ โอเคโคตรเท่เออ ต่อไปเป็นพลังเชนจูชิรามะโอ้ เฮียดิอะไรเนี่ย แหลกไปเลยเลยครับ รำคาญพวกนี้นะ ทับคิวแม่งหายไปหมดเลยวะ มันจะเพิ่มบัฟต่างๆนะครับทำให้ ผู้ใช้นี่เก่งมากถ้าเอาชีวิตรอดนี่คือโกงมาก แต่ว่าผมไม่ใช่สายชีวิตรอดไงเออผมก็เป็นสายชีวิตรอดแหละแต่ผมชอบเพิ่มมอดเยอะ ต่อไปจะเป็นของโอโรจิมารุนั่นเองนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดู ดูใกล้ๆกันดีกว่าโอ้โหเท่ เท่ระเบิดเลยเลยข้างหลังก็จะเป็นคัมภีร์นะครับ โอ้โหเท่ระเบิดเถิดเทิงไปเลยครับพี่น้อง เท่ไปเลยอะครับ <coughs> ต่อไปเป็นโหมดที่ทุกคนรู้จักกันทั้งนั้นก็คือ โหมดเซียนเก้าหางนั่นเองนะครับเอ้ยไม่ใช่ โหมดเซียนนะนี่เสียงเสียง นี่อย่างเท่ มันจะเป็นกบที่เกาะอยู่ข้างไหล่ของนารูโตะนั่นเองนะครับ เขาจะเป็นโหมดเออของที่มันเป็นงูอ่ะ มันชื่อว่าอะไรวะ ของซัส เออของมาของอะไรวะซากุระ นี่อย่างสวยครับ สวยมากนะ เนี่ยทำออกมาดีมาก ต่อไปก็จะ ต่อไปก็จะไปรีวิวเอ่อซูซาโนโอะนั่นเองนะครับ รีวิวไปทีละร่างกันนะ นี่เป็นซูซาโนโอะแบบเป็นเกาะนะครับ ของซาสึเกะนะ นี่ก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้เลย ต่อไปก็เป็นของ ต่อไปก็ซาสึเกะนะครับซาสึเกะอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่โอ้โหอย่างสวยครับอย่างสวยแต่แขนไม่มีฮะไม่รู้ทำไม เออก็จะเป็นซาโนโออีกแบบหนึ่งฮะโอ้ เท่ว่ะเท่อู้เท่โคตร เท่ระเบิดเถิดเทิงเลยโอ้โห ต่อไปนะฮะ นี่ เป็นร่างที่มันจะแถมดาบมาด้วยฮะมันก็จะ โจมตีแรงขึ้นนะฮะ เท่ไป เฮ้ยนี่เท่ไป แม่งเหมือนสแตนเลยไป อะไรครับผม ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ นิดนึงนะทำไมมันแหลกวะเดี๋ยวขอทับคิวก่อน ทับ K I L L S E อย่างเท่ครับ ไปใกล้อันนี้ของเป็นเออของมาลาละนะ จะไม่ผิดเอาทำไมตัวนี้ไม่มีแขนวะ โอ้ยเย็ดเคตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เคมาลาละโอ้โหไม่มือ มือแม่งเท่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขา เคดาบคู่ด้วย ดูใกล้ เย็ด อย่างเท่ครับอย่างเฟี้ยวเอาแต่ทะลุดินไปแล้ว ต่อไปเราก็จะมารีวิวของเอ่อตัวสีเขียวน่าจะเป็นของ คนที่ในตระกูลอุจิวะมันชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ชิชุยมั้ง แม่งเก่งอยู่แต่โดนโดนฆ่าไปก่อนก็เลยไม่ได้โซบทเยอะ น่าใช่มั้ย เออเออชิซุยแหละ นี่นี่เป็นเกาะเหมือนกระดูกนะฮะ ไปก็จะเป็นโอ้ตัวนี้แม่งสมบูรณ์กว่าชาวบ้านว่ะ เฮ้ยเย็ดเคสมบูรณ์ไหม เทไปเข้าไปดูใกล้ โอ้เอาเอารายละเอียดนี่คือดีมากเลยนะครับ โอ้เย็ดเค โอ้โดดสูงด้วยอืม รายละเอียดทำมาดี ดีอ่ะต่อไปล่างต่อไปเลย เด็ด โอ้เท่ป่ะ เอาดิเอาดิมา รายละเอียดแม่งเท่จัด เออ เออ อันนี้ของมาลาระนี่หว่า ใช่ไหมวะ เออ ใครไม่รู้แหละ โอ้ไม่ใช่ของมาลาระของคาคาชิ อันนี้ของอิทาจิ เออ คุณก็คงจะรู้จักอยู่หรอกมั้ง อันนี้เป็นร่างโล่ไฟกับดาบไฟนะ แล้วก็จะเป็นร่างแบบ โอ้โห ดาบเป็นอย่างยาว ต่อไปเป็นพลังที่ทุกคนคิดว่ามันกะ คิดว่ามัน ไม่รู้ดิ เพราะมันเพิ่งออกมาในเดอะวูฟ เอ้ย ในภาคโบโรโตะ เป็นพลังที่ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ตึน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 โอเคครับ ตัดฉากไปตอนเตรียมของอีกแบบนึงเลย